ผมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ชมวิว สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ชมวิวในสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัดเลย อยู่พิกัดอำเภอด่านซ้าย ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปในสถานที่แล้ว เหลืออีกประมาณ ห้า กิโลจากถนนเส้นหลัก ก็จะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าสถานที่ที่ผมไปแคมปิ้งวันนี้เนี่ยสวยงามแค่ไหน ผมก็ยังไม่เคยมา ผมจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ บ้านก้างปลากับบ้านกกเฮี้ยนนะครับ เขาบอกว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณ ห้า กิโลครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป โอ้ ทางลาดยางไปได้ ไปเลย ทางสบายๆครับ ทางสบายๆ ดูแล้วไม่น่ากังวล เออ แถวนี้เขาจุดแคมปิ้งเยอะเลยนะครับ คือขึ้นเนินสูงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นทางลาดยางมันก็เลยวิ่งสะดวกนะครับ สองเลนด้วย คือทางเข้ามาเนี่ยครับ มันจะเปี่ยวมาก มันไม่ค่อยผ่านบ้านคน แล้วก็จะเป็นป่าซ้ายขวา บางจุดก็จะเป็นป่าโล่งนะครับ หมายถึงว่าโดนถางไปหมดแล้ว ทางจะขึ้นตลอดนะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับ คือขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ชันมาก ขึ้นอีกแล้ว เข้ามาประมาณ สาม กิโลยังไม่เจอคนเลยตั้งแต่ถนนใหญ่นะ เขาบอกว่าเหลือประมาณ หนึ่ง กิโลถึงนะครับ นี่คือระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางก็จะมองเห็นวิวภูเขาสวยมากนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วฮะ ก็ยังเปลี่ยวเหมือนเดิมนะ ยังเปลี่ยวเหมือนเดิม นี่ถ้ามากลางคืนผมถอยรถกลับแล้วเนี่ย
A few minutes later.
ตอนนี้ผมถึงหมู่บ้านก้างปลานะครับ อำเภอตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เริ่มมีบ้านคนแล้ว อ๋อ เขาให้เลี้ยวซ้าย ให้ให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้เหรอฮะ นี่นี่มันทางเลี้ยวแล้วใช่ไหม อ๋อ ทางเลี้ยว ทางเลี้ยว ถูกแล้ว เอานะ ไปแล้ว ไปก็ไป ผมมองเห็นวิวไกลๆแล้วทุกคน มองเห็นวิวไกลๆแล้ว ตอนนี้ผมมาถึงสถานที่พักแรมค่ำคืนนี้แล้วนะครับทุกคน
Okay.
สถานที่แห่งนี้ชื่อว่าลานกางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มนะครับ อยู่ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ จุดนี้เนี่ยผมว่าวิวสวยเลยครับ ผมว่าตอนเช้าน่าจะมีหมอกให้ทุกคนได้เห็น ข้างล่างก็สามารถลงไปกางได้นะ โอ้ด้านหลังสวยมาก ลมดีเหลือเกิน รู้สึกว่าการเดินทางของผมวันนี้หายเหนื่อยครับ พอมาเจอสถานที่สวยๆแล้วหายเหนื่อยจริงๆนะครับ เนี่ยเขาทำที่ โอ้ สบาย สบายเหลือเกิน ลมดีมากครับทุกคน โอ้ ทุกคน ลม ลมสบายเหลือเกิน คือเมฆอะทุกคนเห็นไหม เมฆอะเหมือนฝนจะตกนะ แต่ไม่มีฝนนะทุกคนนะ ผมอยากให้ถึงเวลาเช้าของพรุ่งนี้ให้ไวเหลือเกินบรรยากาศอย่างนี้คืนนี้หลับฝันดีแน่นอน เดี๋ยวค่อยๆเก็บบรรยากาศของของวันนี้ตอนเย็นด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะได้เห็นหลายๆบรรยากาศ คือสถานที่เดียวนี่แหละ แต่ว่าผมจะพยายามเก็บทุกบรรยากาศเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศณจุดนี้เนี่ยสวยงามแค่ไหนนะครับ สถานที่พักเนี่ยมีหลายที่ ทุกท่านอาจจะไปที่อื่นได้ แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าจุดตรงนี้มันเหมาะกับการเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ฉะนั้นเนี่ยทุกคนมาตามรอยผมได้นะครับ สบายวิวสวย น่ากินไหมทุกคน อาหารค่ำวันนี้ครับ เอาเท่านี้พอ ผมหุงข้าวไปแล้วผมก็เอาหมู เอาซี่โครงหมูนะครับ ใส่พอข้าวมันใกล้ๆสุกเนี่ย ผมก็เอาใส่บนข้าวไปเลย นี่ฮะ ได้เวลากินละ กินง่ายๆฮะ กินบนเตานี่แหละฮะ อืม ร้อนอยู่ ลองหมูหน่อย อืม อร่อย หมูสามชั้น อร่อย แต่ข้าวร้อน ตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคน นี่ฮะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มแล้วทุกคน เงียบมาก ด้านหลังผมมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแสงสีไฟไกลๆนั่นคือตัวอำเภอด่านซ้ายนะครับ ตอนนี้มืดมาก คือพิกัดตรงนี้มันอยู่บนเขา มันก็เลยมองเห็นแสงไฟด้านล่างเนี่ย ที่เป็นตัวอำเภอด่านซ้ายค่อนข้างที่จะชัดเจน ตอนนี้เวลาสามทุ่มเดี๋ยวผมขอเวลานอนก่อน ดึกละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน
Okay.
โอเค คืนนี้นอนหลับฝันดีสวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เวลาอีก สิบห้า นาที หกโมงเช้านะครับ หรือตีห้าสี่สิบห้า เมื่อคืนหนาวมาก เย็นสบาย เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูวิวข้างหลังผมนะครับ ว่าบรรยากาศเนี่ยก่อน หกโมงเช้าเนี่ย หมอกเริ่มมาแล้วเนี่ยทุกคนนะ ผมค่อยๆ ค่อยหมุนให้ดูนะครับ เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เมื่อคืนมีคนมานอนประมาณ สองสาม คนไม่เยอะ นะครับ สำหรับที่พักตรงนี้นะทุกคนนะครับ ชื่อว่าไร่ช่างอุ้มนะครับ เป็นเป็นเป็นลานกางเต็นท์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับอำเภอด่านซ้ายประมาณ เจ็ดแปด กิโลประมาณนี้ครับ ตอนเช้าเนี่ย จะมองเห็นจริงๆกลางวันก็มองเห็นตัวอำเภอด่านซ้ายได้เลยนะครับ ถ้าใครจะมาอำเภอด่านซ้ายนะครับ สามารถมาพักที่นี่ได้ อยู่บนยอดเขาเมื่อวานผมมาถึงเนี่ยประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยข้างล่างเนี่ยร้อนครับ แต่พอมาอยู่ข้างบนแล้วลมมันเย็นสบายมาก ลมโกกดีมากครับ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะครับ มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมีทุกคลื่นนะครับ ผมเนี่ยมี ห้าจี เลยนะสำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์นะสำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์เขาก็จะมีห้องพักอยู่ที่ประมาณ สอง ห้องถึง สาม ห้องนะครับ ก็คือมามาพักเป็นห้องพักได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเต็นท์ก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่แถวๆเนี้ครับเนี่ยครับ ก็คือสะดวกแบบไหน ยังไงคุณก็ได้พักนะครับ ส่วนสายไฟเนี่ยถ้าใครกางเต็นท์เนี่ยก็สามารถเอาสายไฟมาพ่วงเองนะครับ เพราะว่าจุดสายไฟของของไร่เนี่ยเขาอยู่ไกลนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้เดินมาเป็นจุดๆให้ ฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมสายไฟมาเองนะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเขามีสถานที่ล้างจานให้เราด้วย อันนี้เดี๋ยวผมก็พาไปดูเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศตรงครัวและก็ห้องน้ำให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าหัวใจสำคัญของคนที่มาแคมปิ้งเนี่ย ก็คือ ครัวกับห้องน้ำเนาะ นี่ฮะจุดใช้ไฟมันจะใช้สายยาวนิดหนึ่งนะครับสี่ทุ่มนะครับงดใช้เสียง นี่ห้องน้ำครับ ที่ทิ้งขยะ แยกห้องน้ำชายหญิง มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย บริเวณนี้เป็นสถานที่ล้างจานนะครับ ก็มีจานให้ หรือมีเตาให้อยู่ใต้หลังคาอย่างดีนะครับ มีปลั๊กไฟให้นะครับ ตรงนี้คือบริเวณ สถานที่ซึ่งเขาทำไว้ให้เราไว้ล้างจานนะครับ
Okay.
ทริปนี้เนี่ยผมมาที่ไร่ช่างอุ้มอำเภอด่านซ้ายนะครับ วันนี้เนี่ยก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็นยามเช้า แล้วก็บรรยากาศของเมื่อวาน ซึ่งวันนี้เนี่ยทริปนี้เนี่ยผมเก็บบรรยากาศทั้งเมื่อวานและก็เมื่อเช้าให้ทุกคนได้ ชมกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาอำเภอด่านซ้ายนะครับ อยากจะได้บรรยากาศแบบ feel feel ธรรมชาติสงบสงบแล้วก็นอนดูหมอกยามเช้าที่นี่ตอบโจทย์ทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้รู้จักเจ้าของไร่กันนะครับ ชื่อช่างอุ้มนะครับ นี่ทุกคนช่างอุ้ม พี่อุ้ม
ครับ
แนะนำหน่อยครับว่า
ครับ สวัสดีครับ
มาด่านซ้ายแล้วควรมาที่นี่ไหมต้องมาไหม
ต้องมาครับ มาด่านซ้ายต้องมาไร่ช่างอุ้มนะครับ
<laughs> อยู่ไกลไหมจากจากตัวอำเภอพี่
จากตัวอำเภอสองกิโลครึ่งครับถึงไร่เลยครับครับ
สองกิโลครึ่ง
Okay.
รถขับรถเก๋งขึ้นได้ไหม
รถเก๋งขึ้นได้
ทางสบาย
ทางสบายคอนกรีตถึงหน้าไร่เลยครับ
โอเค ฉะนั้นเนี่ยที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยมันจะมีพระธาตุ
ครับ
สีสองลักษณ์ฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวอะไรนะผีตาโขนพระธาตุสีสองลักษณ์มาพักที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับ
ใช่ไหมฮะ ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับพี่
ศูนย์แปดเก้าสามเก้าห้า
ครับ
หกสองแปดแปด
โอเค
Okay.
ช่างอุ้มนะครับ
เบอร์ช่างอุ้มนะทุกคนนะโอเคงั้นขอบคุณช่างอุ้มมากครับสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
โอเคงั้นเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วทริปหน้าผมจะไปไหนนะครับทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ